ลูกๆทั้งหลาย เอิง เอิงเอยเอิงเอิง เอย ลูกๆทั้งหลายตรองใน เหตุผลนะตั้งหน้าสร้างตนนะให้เป็น หลักฐานบิดามารดาหน้าตา ชื่นบานพอลูกนะพบผ่านการงานดีๆ มีเกียรติมีกินเนยนะคึงเอยนะคึงนะคึงนะคึงกะคึงนะคึง มีเกียรติมีกินนะทรัพย์สิน เงินทองนะทุกคน ก็มองไม่มองราศี กลับบ้านกูนา สร้างบารมีทดแทนถิ่นที่ กำเนิดเกิดมา สองการทำบุญนะคือสุนทรทานรู้จักอธิษฐานผลทานด้วยนา พระพุทธดีขอเป็นมารดาองค์ พระสัมมา สัมพุทธสักองค์ภพชาติผกพัน คืนวันพันเปลี่ยนจิตใจ ก็เพียรในเรื่อง กุศล ในชาติสุดท้ายสมหมายกำมลนะบุญบันดาลดลนะส่งผลด้วยดี เป็น พระนางสิริมหามายาเป็นนะพระมารดา พระชิน สี ชื่อเสียงคงอยู่ คู่ปัตภีเพราะบารมี ที่บำเพ็ญทานสามเป็นสามีนาที่ดีทั้งสิ้นนะเอาอย่างองค์อินนักบริหารคอยสอดนะคอยส่อง มองดูเหตุการณ์นะในบ้านนอกบ้านวิจารณ์นะวิจัยยามผุดสดีจุติจากฟ้าองค์ พระอินทราทราบอัธยาศัย พระพุทธสดีคงมีอะไร ประทานพรชัย จิตใจมัน คง เอิง เอย
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอน้ำจากเนื้อไหลบ่า แอบอิงศพผักตบชวาเสียงขลุ่ยพริ้วมาจากลำน้ำยม สวรรค์คงสาบ บาปคงซ้ำเคราะห์กรรม ของพี่พี่คอยน้องจนถึงตีสี่ ไม่เห็นมีสาวในตาคม
สวยเสียจริงชะโอตรงนิ่งควันตา ใครพบข้าต้องร้องว่านิ่งนิ่งนิ่งเอวองค์ช่างหยาดฟ้าใบหน้าช่างเพลิดลิง ดูช่างแจ้วเสียจริงชะโอตรงนิ่งของพี่นี่เออ นิ่งนิ่งนิ่งรักพี่จริงนะจ๊ะ ไม่เคยลา นิ่งจะฟังเอื้อนเอ่ยรักนิ่ง
ลุงไม่ใช่คนใจร้ายลุงไม่ใช่คน เผด็จการไม่ใช่ ฟังทุกวันเนี่ยแต่มันจะทำได้แค่ไหนเท่านั้นแหละ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณอีกครั้งในการ เชิญผมวันนี้หวังว่าคงเกิดประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย นะอย่าคิดว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ นี่แหละคือสาระของผม ขอบคุณครับ งานเยอะปัญหาเยอะคิดเยอะ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือ how to do และทำให้สำเร็จ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องจับมือ เดินหน้าไปด้วยกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณความจนทำให้ดิ้นรนฝ่าฟัน ความจนให้คนขยัน ผลักดันก้าวเดินไปได้ อาจมีบางคน ต้องทนกับความเจ็บใจ ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เส้นชัยอยู่ไกลเกินคว้า ถูกผิดเป็นครูทำให้เรียนรู้สู้ทน ชีวิตผ่านร้อนผ่านฝน ฝึกตนให้ใจแกร่งกล้า ถนนชีวิ ตถูกขีดด้วยโชคชะตา ความจนไม่พ้นตามล่า ข้างหน้ามากมายขวากน้ำต้นทุนชีวิต ติดมาแค่ศูนย์กระเป๋าตังค์ไม่เคยอุ่น ต้นทุนชีวิตมีต่ำ
น้องเอ๋ยเกิดมาเป็นคน จะรวยหรือจนก็หนีไม่พ้นเป็นคนเช่นกัน มีหูมีตา มีหน้ามีปากมีฟันถึงต่างเพศผิวพรรณก็คนเหมือนกันนั่นแหละนะ ถึงพี่จะเป็นคนจนตากแดดตากฝนก็สุขใจล้นเป็นคนบ้านนา
บางคนบอกกินผักกินหญ้าแล้วจะหุ่นดี ออกไปบ้านนอกไปดูวัวกับควายเนี่ยหุ่นดีไหม อย่าเชื่อไปทั้งหมดบอกออกกำลังกายเยอะๆจะทำให้ชีวิตอายุยืนยาวให้ออกกำลังกายเยอะๆไว้ ท่านประธาน กระต่ายเนี่ยกระโดดโลดเต้นวิ่งทั้งวัน ท่านประธานรู้ไหมมีอายุเท่าไหร่2 ปีตายแล้วกระต่ายวิ่งวิ่งกระโดดออกกำลังกายทั้งวัน เต่านั่งนั่งนอนนอนขี้เกียจมั่งยืดเส้นยืดสายมั่งนอนเถือกทั้งวันเนี่ย อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ